น่าจะมีเบอร์โทรเนาะ
บ่มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีผู้ใดเนาะนิคมหนองแก้วตำบลหนองแก้ว
อยู่หนองแก้วครับ
อันนี้คือสิแม่นเฒ่าแม่เด้อนี่หนองแก้วอยู่
โอ้ มีเบิดเลยกับบัตรประจำตัวใบขับขี่ก็มี <laughs>
โอ้สองหมื่นเอ้ยสองพันแปดร้อย
สองพันแปดร้อยใครทำหล่นก็มาเอารับได้นะครับ อยู่
นี่อยู่คันเห็นอันนี้มัน อันนี้แบ่ง
โรง
โอ้เราอันนี้ได้
แบ่งยี่สิบ
พัก
แม่นบ่คะ
ร้อยเอ็ด
มันโทรได้อยู่ครับอันนี้โทรผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อืม
เลย
อ๋อๆ
ให้ร้อยเวรโทรอันนี้ก็แบ่งยี่สิบ
โอ้มีเงินสู่กระเป๋าเลยตอนนี้ ตัวนี้ตัวนี้เบิ่งแล้วบ่ครับนี่
เบิ่งหกหกสิบบาทคือกัน
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว ใบยี่สิบเหมือนกัน
ใบยี่สิบบ่อืมก็ประมาณบ่ถึงสามพันเนาะครับเนาะสองพันกว่าๆเนาะ
สองพันแปด
สองพันแปดร้อย
หกสิบกว่าบาท
สองพันเก้าประมาณนี้ละครับผม
มีคมอยู่
ก็ฝากให้หัวหน้าประสานให้เพิ่นแหน่นะครับเด้อ
นี่แหละเออผม
รบกวนแหน่นะครับเด้อ
เดี๋ยวให้ร้อยเวียนรู้ผมโทรบอกเลยเหรอ
ครับครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับ